สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเสื้อสีแดง มีโลโก้แบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเสื้อของตัวเหย้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ ฟอร์มตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆพอสมควรนะแต่ล่าสุดเพิ่งชนะมาก็โอเคนะครับแต่ว่าประเด็นของวันนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึง ทีมแมนยูนะแต่จะพูดถึงน้องไอดอลคนหนึ่งที่เขาเชียร์ ทีม ผีแดงทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เหมือนกับผมเนี่ยแหละนะครับเป็นเด็กผีเหมือนกันนะครับแล้วก็ใครที่ตามช่องผมบ่อยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นใครนะครับอ่ะดูหลังเสื้อก่อนว่าชื่ออะไรนะครับ จัดมาเต็มยศชื่อจริงเลยนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องนิวชัญพักนุ่มประสบ อดีตสมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ โอชิของผมตลอดกาลด้วยนะครับก็ เอ็นดูแล้วก็จะเอ็นดูไปตลอดนะครับเอ็นดูน้องมาตั้งสิบห้ายังไง ตอนนี้น้องยี่สิบสองปีแล้วก็อย่างนั้นแหละนะครับ ก็อ่ะมาพูดถึงน้องนิวเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะมีภาพจำของน้องนิว ที่ติดหัวเลยก็คือเป็นเด็กที่อ่ะไอเรื่องสวยน่ารักอ่ะมันแน่อยู่แล้วนะครับแต่ว่า น้องก็เป็นเด็กที่วางตัวดีมากนะครับมารยาทดี ให้เกียรติคนอื่นพูดจาไพเราะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นสูงอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งไอ้สิ่งตรงนี้เนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะเกิดจากการถูกหล่อหลอมจากอะไรบางอย่างด้วยนะครับเพราะว่าน้องเกิดมาน้องก็เป็นผ้าขาวนะครับอยู่ที่ว่าใครจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปและน้องเลือกที่จะจำอะไร นะครับซึ่งผมมองว่าส่วนสำคัญเลยก็คือการที่น้อง มีไอดอลที่ดีเนี่ยแหละนะครับก็เลยทำให้น้องเติบโตมาเป็นไอดอลที่ดีของพวกเราทุกคนอยู่ทุกวันนี้นะครับและถามว่า ไอดอลที่ดีของน้องเนี่ยมีใครอะไรบ้างเนี่ยผมก็ลองมา ประมวลผลดูแตกช็อตดูนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับข้อแรก กลุ่มแรกเลยผมมองว่าไอดอลที่ดีของน้องนิวเลยก็คือ ครอบครัวของน้องเนี่ยแหละนะครับที่ อ่ะผมเคยเคยดูไลฟ์น้องนิวจริงๆไม่ต้องใช้คำว่าเคยดูไม่ได้ต้องใช้คำว่า ดูบ่อยๆดูอยู่ตลอดนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันมีไลฟ์หนึ่งที่น้องพูดว่า เอ่อที่บ้านเนี่ยจะสอนให้น้อง พูดเพราะไม่ให้พูดคำหยาบนะครับ และน้องก็ จดจำมาจนถึงทุกวันนี้เราก็จะไม่เห็นนิวพูดคำหยาบต่อหน้าสาธารณชนเลยนะครับ น้องน้อง น้องพูดจาไพเราะมากๆจริงๆซึ่งผมมองว่า มันก็เนี่ยเกิดจากการคำสั่งสอนของที่บ้านเนี่ยแหละนะครับ ที่สอนน้อง ให้พูดเพราะนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สอนอย่างเดียวผมว่าคนที่บ้านของน้องนิวเนี่ยก็น่าจะ พูดจาเพราะตามด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าสอนให้นิวพูดเพราะแต่ว่าคนในบ้านพูดไม่เพราะเนี่ยผมว่านิวก็อาจจะรู้สึกงงๆนิดนึงใช่ไหมครับ แต่เนี่ยผมก็มองว่าครอบครัวน้องอ่ะน่าจะ พูดจาเพราะมากๆ แล้วก็ ไอ้เรื่องของมารยาทหรือการให้เกียรติคนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย น้องก็น่าจะจดจำจาก ครอบครัวของน้องเนี่ยแหละนะครับ ก็ ก็เลยรู้สึกเลยว่า น้องมีไอดอลที่ดีมาตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้แล้วก็ ถูกปลูกฝังความคิดดีๆอะไรต่างๆมาจนถึงปัจจุบัน ยี่สิบสอง ปีของน้องเนี่ยแหละนะครับ ก็เป็นคนกลุ่มแรกที่เป็นไอดอลที่ดีสำหรับน้องนิวให้น้องนิว ปฏิบัติตามอยู่เสมอนะครับ มากันที่กลุ่มที่สองที่ผมมองว่ามีความสำคัญกับน้องนิวมากๆที่ทำให้น้องนิวเป็นไอดอลที่ดี อย่างทุกวันนี้ได้เลยก็คือ กลุ่มแฟนคลับของน้องนิวเนี่ยแหละนะครับ ที่ อ่ะผมมองจาก ภายนอกเข้าไปเอาแค่แบบ ตัวด้อมมานะตัวด้อมที่เป็นบ้านน้องนิวเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เขา เขาดูมีเขาเรียกว่ามารยาทดีให้เกียรติคนอื่นแล้วก็ เอ่อ เขาเขาดูรักแล้วก็เอ็นดูน้องนิวมากๆพร้อมที่สนับสนุนน้องนิวมากๆจริงๆแล้วก็ เอ่อ อย่างที่บอกอะให้เกียรติทุกคนนะครับเราจะไม่เคยเห็นกลุ่มแฟนคลับบ้านน้องนิวไป ชมแต่น้องนิวชมน้องนิวแล้วก็ไปว่าแซะ member คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับแล้วก็ แต่ละคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำทุกอย่างเพื่อแบบ ชูให้น้องนิวโดดเด่น ให้ อยู่เข้าไปอยู่ในสายตาคนอื่นอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมก็ชื่นชมในกลุ่มแฟนคลับ ของน้องนิวมากๆนะครับที่ทำด้อมทำอะไรให้กิจกรรมต่างๆให้แก่น้องนะครับเท่านั้นไม่พอก็จะมี กลุ่มที่อ่ะเป็น lone wolf อย่างผมอย่างใครหลายๆคนที่เขาไม่ได้เป็นแบบ ทีมงานประจำด้อมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็นั่งสังเกตอยู่ว่าเอ้ยแฟนคลับน้องนิวเขาเป็น lone wolf เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับก็ อ่ะตัดผมทิ้งไปก่อนนะเอาคนอื่นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เขาก็ดู ให้เกียรติแล้วก็พร้อมที่สนับสนุนน้องนิวอยู่เสมอนะครับก็แบบเดียวกับ ทีมด้อมเลยนะครับคือนิสัยก็จะคล้ายๆกันแล้วก็คล้ายๆกับน้องนิวด้วยนะครับซึ่งทุกคนมีจุด มุ่งหมายอย่างเดียวเลยคือสนับสนุนน้องนิวแล้วก็ ทำในสิ่งดีๆเพื่อชูให้น้องนิวได้เข้าไปสู่สายตาทุกคนได้ให้ทุกคนเอ็นดูยอมยอมรับน้องให้ได้นะครับซึ่ง น้องนิวเนี่ยก็เห็นในจุดนี้นะครับ ว่าแฟนคลับของน้องทุกคนเนี่ยทำตัวน่ารักมากๆนะครับ ก็เลยแบบ อืม น้องนิวก็เลยรู้สึกว่าฉัน เมื่อพี่ๆหรือแฟนคลับเนี่ยเขาดีกับน้องแล้วเนี่ย น้องก็ต้องดีกับแฟนคลับเช่นกัน น้องก็ต้องทำตัวดี เอ่อมีระเบียบวินัยให้เกียรติคนอื่น แล้วก็เป็นนิวที่ เป็นเด็กดีเป็นคนดีอยู่เสมอเพื่อให้ แฟนคลับไม่ต้องมาเสียใจ ในตัวน้องนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่ผมมองว่า กลุ่มแฟนคลับเนี่ยแหละเป็นไอดอล ที่ดีของน้องนิวมากๆที่ทำให้นิวแบบถีบตัวเองให้สูงขึ้นมาเป็นไอดอลที่ดีได้ มาตลอดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับอ่ะมาเรื่องต่อไปก็มี อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่แบบโอ้อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะพูดถึงตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็หาจุดเชื่อมเชื่อมโยงมาอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าใคร ติดตามเขาเรียกว่า ช่องทางออนไลน์ต่างๆของน้องนิวเนี่ย ซึ่งตอนนี้น้องนิวจะไปโลดแล่นในแอปแอปหนึ่งนะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยน้องนิวสิ่งที่น้องนิวลงเลยก็คือการที่น้องได้เจอกับ ไอดอลศิลปินไอดอลที่ชื่นชอบที่น้องชื่นชอบมาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เคยเจอกันหรือเปล่าแต่เนี่ยน้องนิวบอกเขียนแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนน้อง น้องได้เจอครั้งแรกแน่ๆเลยแล้วน้องดีใจมากๆนะครับ ก็คือการได้เจอพี่ลิซ่านะครับ วงแบ็คพิงค์ที่เป็นไอดอลของน้องนิวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ น้องนิวมีความฝันอยากเป็น ศิลปินนักร้อง เกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยได้ก็เพราะว่า น้องลิซ่าพี่ลิซ่าของน้องนิวเนี่ยแหละนะครับ ที่ทำให้เห็นนะครับ แล้วน้องนิวก็รู้สึกว่าอยากที่จะ เดินตามรอยพี่ลิซ่านะครับ ซึ่งการเดินตามรอยพี่ลิซ่าเนี่ยต้องบอกว่า น้องนิวนี่แทบจะเดินตามรอยพี่ลิซ่าไปทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ ตั้งแต่ อ่ะพี่ลิซ่ากว่าจะเป็นแบ็คพิงค์ตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็ต้องขยัน หมั่นฝึกซ้อมร้องซ้อมเต้นแล้วก็ไปออดิชั่นเพื่อให้ได้ ทำตามฝันของตัวเอง แล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นสมาชิกวงแบ็คพิงค์ใช่ไหมครับ ซึ่งน้องนิวก็เหมือนกันเนี่ยแหละครับ น้องอยากที่จะเป็น ศิลปินนักร้องนะครับ ช่วงเวลานั้นก็มีการเปิดรับสมัครออดิชั่นสมาชิกรุ่นที่สอง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ขึ้นมานะครับ น้องนิวก็ ลองมาออดิชั่นดูนะครับ ซึ่งการออดิชั่นมันก็แบบเดินเข้ามา <laughs> ส่งไปสมัครเฉยๆก็คงไม่มีใครรับนะมันก็ต้องแบบขยันฝึกซ้อมเพื่อ ร้องเต้นหรืออะไรต่างๆ เพื่อให้เข้าเกณฑ์ให้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ มีน้องนิว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จนตอนนี้เป็นนิวชัญญภัค นุ่มประสบ อดีตสมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่แบบเดินตามรอยเฉยๆในเรื่องของการสมัคร เข้ามาเพื่อเป็นศิลปินนักร้องนะครับ นิวยังเดินตามรอย ผมมองว่านิวยังเดินตามรอยนิสัยดีๆของพี่ลิซ่าด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าใครมีโอกาสได้ดูสัมภาษณ์ของลิซ่าล่าสุดไม่นานมานี้รายการของวูดดี้อ่ะ คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามลิซ่าละเอียดมาก่อนนะนะแต่แบบพอดูรายการนี้แล้วผมผมรู้สึกเลยว่าโอ้โหลิซ่าเป็นเด็กดีจังอะ แบบมารยาทดีมากให้เกียรติผู้คน เคารพนบนอบแล้วก็ อ่อนน้อมถ่อมตนนะซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยคุณคุ้นไหม คุณคุ้นไหมคือมันเหมือนน้องนิวทุกทุกประการเลยนะซึ่งผมก็มองว่า น้องนิวเนี่ยน่าจะได้เรื่องของอ่า แนวความคิดการปฏิบัติตัวอะไรต่างๆเนี่ยมาจาก น้องลิซ่าเยอะพี่ลิซ่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ทำให้นิวเนี่ย เติบโตมาเป็นนิวชัญญภัคนุ่มประสบที่ เป็น ตอนนี้ก็เป็นพี่ชัญญาอย่างศิลปินวงเกิร์ลกรุ๊ปได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าลิซ่ามีอิทธิพล ต่อจิตใจของนิวมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ดีใจกับน้องนิวด้วยเนาะที่แบบได้ สมหวังได้เจอพี่ลิซ่าแบบใกล้ๆแล้วนะครับก็เป็นการเจอโดยบังเอิญด้วยที่แบบ น้องไม่ได้ไปเฝ้ารอนะน้องไปกินข้าวพอดีแล้วก็ พี่ลิซ่าเข้ามาแถวนั้นพอดีทำทำงานหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ได้เจอกันก็ ยินดีกับน้องนิวอีกครั้งนะแล้วก็ รู้สึกดีมากๆที่หนูเลือก ที่จะติดตาม ไอดอลที่ดีแล้วหนูก็เติบโตเป็นไอดอลที่ดีมากๆจะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ